น้องนอยก็แลมเล็ไปน้ไม่เปนนใจสีเท่ากุดสีดำตัวเต้นทุบเต้นหรอกไทน่าเชียรเจ้ขอเก้ตัวอย่งชัวร์จ้าเลยนะจ้าอุาจุดตหลอกอนู่ันเตะีเช็ดจุดตนะลือ